การเสียเปรียบของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้สหรัฐอเมริกาจะแก้เกมด้วยการที่จะพยายามลดราคาน้ํามันในกะรบภายในประเทศให้ต่ําลงขณะเดียวกันประธานาธิบดีโจไบเดียนก็จะเดินสายนะครับไปยังตะวันออกกลางโดยเฉพาะฝั่งซาอุดีอาระเบียนะครับเพื่อเจราจากับกลุ่ม o อเปกนะครับที่มีซาอุดีอาระเบียเป็นแกนนาเพื่อขอลดราคาน้ํามันให้ต่ําลงขณะเดียวกันรัเสเซียก็ย้อนกลับ หลังจากที่ใครจะซื้อพลังงานของรัสเซียต้องเป็นเงินรูเบิลหลายประเทศยอมหลายประเทศไม่ยอมกราวนี้สิ่งที่น่าเจ็บปวดและกลยุทธ์ของวาลาดิเมียปูตินเจ็บแสบมากกว่า สวัสดีครับผม,ผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหบนิวส์นะครับวันนี้มานอกสถานที่กันวันนี้ผมมาถ่ายนอกสถานที่เดินทางมาที่พัทยานะครับมาร่วมนะงานวิ่งการกุศลของโรตารี่และก็มาทําการสัมมนานะครับสอนนักสายยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับชั้นสูงนะครับเพื่อการบริหารที่พัทยา วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเราก็มานอกสถานที่วันนี้คงหนีไม่พ้นรื่งหนาวของการต่างประเทศนะสถานการณ์ต่างประเทศวันนี้นะครับน่าจับตามมองหลังจากที่ประธานดีโจไบเดนนั้นเรียกประชุมด่วนเจ้าที่ CIA หลังจากที่ข่าวกรองนะครับยืนยันเรื่องของราคาน้ํามันที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเน,นื่องเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์สามผู้นำา EU ถึงยูเครน นะครับก็ประกาศหนุนเต็มที่ยูเครนที่ตะวันตกส่งอาวุธไฮเทคอย่างเร่งด่วนนะครับผู้นำของเยอรมน,นีฝรั่งเศสอิตาลีนะครับได้มีการเดินทางถึงยูเครนเพื่อแสดงการสนับสนุนยูเครนซึ่งย้ำข้อเรียกร้องให้ตะวันตกส่งอาวุธไฮเทคเร็วขึ้นเพื่อรับมือการโจมตีอย่างแข็งกร้าวนะครับที่มีต่อเนื่องจากฝั่งของรัสเซีย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งคือ, ED, อ,อ,เ,อเ,เฟอดธน,ะคนา,า,นนานะครารกลางของสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าแลกหมัดสกัดอัตราเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง0.75เซนนะครับกูรูหวั่นสภาวะเศรษฐกิจอเมริกันหนีไม่พ้นสภาวะถดถอยนะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วนะครับ 0.75สูงสุดในรอบ30ปีแถมประธานเฟดลั่นพร้อมทําทุกอย่างเพื่อสก,กัดอัตราเงินเฟอ้อขณะที่ทําสถิติสูงสุดในรอบ4ทศวรรษขณะที่นักวิเคราะห์ชี้ภาระนี้นะครับต้องแลกด้วยความเจ็บปวดซึ่งยากที่จะหลีกเลี่ยงคือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันกลับมาฟื้นตัวฮะพุ่งสูงขึ้นในขณะที่ตองคา ดาวโจนดิ่ง740จุดนะภาวะเศรษฐกิจโลกตดถอยหลังหลายชาติแห่ขึ้นอัตราดอกเบีย้ยราคาน้ำมันเกิดการฟื้นตัวท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับอุปทานนะหลังสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรอิหร่านรอบใหม่ส่วนวอร์ซีดปิดลบหนักทองคำปรับขึ้นนักลงทุนวิตกสภาวะเศรษฐกิจตดถอยหลังธนาคารทั่วโลกเคลื่อนไหวสกัดอัตราเงินเฟอ้อที่เกิดขึ้น ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับเรียกประชุมด่วนนะครับคุย CEO บรรดาบริษัทน้ำมันนะครับหลังราคาพลังงานในสหรัฐอเมริกาพุ่งอย่างไม่หยุดเลยทีเดียวกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกานะครับส่งหนังสือเชิญบรรดาผู้บริหารในอุตสาหกรรมน้ำมันพบคุยในสัปดาห์หน้าเพื่อหารือเกี่ยวกับราคา น้ำมันเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการแหล่งข่าวใกล้ชิดที่เปิดเผยเรื่องนี้นะครับบอกกับสำนักข่าว CNN ซึ่งล่าสุดสัปดาห์ต่อไปนะครับก็มีรายงานว่าประธานดีโจไเบเดนจะเดินสายไปยังตะวันออกกลางในขณะที่ตอนนี้ก็มีหนาวเลยทีเดียวฮะรัสเซียมีปัญหาท่อลำเลียงอาจจะหยุดจ่ายก๊าซป้อน EU โดยสิ้นเชิงนะครับเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำ e ู เตือนว่าปัญหาการซ่อมแซมปั๊มกังหันของท่อลำเลียงนอส s ตรี a มอาจเป็นผลให้ต้องหยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติที่ป้อนแก่สาภาพยุโรปโดยสิ้นเชิงและเพียงเท่านี้ก๊าซธรรมชาติในยุโรปดีตัวแตะระดับสูงสุดในรอบ2เดือนเลยทีเดียวฮะบูตินเล่นพลังงานเป็นเครื่องมือเลยนะครับในขณะที่เดือดร้อนกันอนยะ่างหนักอิตาลีก็โวยรัสเซียนะครับโกหก อ้างปัญหาทางเทคนิคลดการป้อนพลังงานก๊าซในฝั่งของสาภาพยุโรปนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับมาริโอการิสแห่งอิตาลี eng, นะครับกล่าวหาว่วาก๊าซพอมรัฐวิสาหกิจพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียนะครับโกหกเหตุผลที่นำมากล่าวอ้างลดอุปทานก๊าซป้อนแก่ประเทศของเขาและชาติอื่นๆในฝั่งยุโรป ในนั้นก็รวมถึงเยอรมน,นีเชื่อเป็นความพยายามกดดันยุโรปตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรเล่นการกรณีการรุก,กรานยูเครนในขณะที่นายพลนะครับของยูเครนประกาศพร้อมใช้อาวุธที่ล้ำสมัยนะครับทำการโจมตีนะครับ,รนะรบสะพานคราชเมียที่ปูตินสร้างเป็นเป้เปาหมายโจมตีใหญ่ทางการทาหารสำหรับข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า พลตรีดามิโตรนะครับมาเชนโกผู้มัญชาการกองรบกำลังยูเครนประกาศเคียบกำลังพิจารณาใช้วุธจากชาติตะวันตกเพื่อทำการโจมตีสะพานเชื่อมต่อระหว่างคาชเมียกับแผ่นดินใหญ่รัสเซียราวประมาณ270เมตรนะครับมูลค่าการก่อสร้างเบ็ดเสร็จ2.7พันล้านปอนด์และมีปร,ระธานาธิบดีรัสเซียวลา,าดาเมียปูติน เมื่อใบเปิดเมื่อใบไม้ผลิปี2018ที่ผ่านมาในขณะที่ยูเครนสะดุ้งเลยทีเดียวฮะชาวยุโรปเริ่มหมดความอดทนนะครับอยากเห็นสงครามจบเร็วไม่สนว่ายูเครนจะสูญเสียเท่าไหร่ในขณะที่สงครามยูเครนกำลังยาวนานพ้นเดือนที่4ชาวยุโรปยังคงเป็นหนึ่งเดียวในจุดยืนสนับสนุนยูเครน แต่ผลสำรวจความเห็นล่าสุดพบว่าพวกเขาเริ่มหมดความอดทนอดกลั้นกับผลกระทบทางสภาวะเศรษฐกิจขัดแย้งดังกล่าวและจำนวนมากอยากเห็นสงครามจบให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แม้ว่ายูเครนจะต้องยอมเสียสละดินแดนไปบ้างก็ตามนะครับสถานการณ์การสู้รบนะครับในยูเครนก็ปรากฏว่าเสียสละทหารในเมืองซีวิโรโดเนสไปเป็นจำนวนมาก นะครับสะพานข้ามแม่น้ำดโดเนสนะครับที่เชื่อมระหว่างซีวีโรโดเนสของเมืองลีซีชานนะครับสุดท้ายก็ปรากฏว่าถูกทำลายแล้วทำให้กองกำลังยูเครนซึ่งอยู่ในซีวีโรโดเนสนะครับติดกลับไปไหนไม่ได้ในที่สุดนะครับในขณะที่หนักกว่าที่คิดยูเครนเสียกำลังรบไปกว่า1,000คนนะครับต่อวันกรวนประเทศคงถูกลบชื่อ นะครับก่อนคว่ำบาตเห็นผลทหารของยูเครนกว่า1,000คนเสียชีวิตนะครับได้รับบาดเจ็บในแต่ละวันของการสู้รบในภูมิภาคดอนมาสทางภาคตะวันออกของประเทศโดยที่ค่าเฉลี่ยเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ200-500ถึงคนต่อวันส่วนที่เหลือนะครับเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ยูเครน พร้อมคร่ำควรความเคลื่อนไหวอันล่าช้าของตะวันตกในมาตรการการคว่ำบ,บาตรนะครับกับฝั่งของมอสโกนะครับในขณะที่มีการสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับข่าวกรองของดัชนะครับมีการจับสายลับของรัเสเซียแฝงตัวเข้าไปในคราบเด็กฝึกงานนะครับบราซิลล้วงความลับของศาล ICC ระหว่างการสอบสวนอาชญากรรมสงครามในยูเครน สัม่าว AP รายงานว่าสัข่าวกรองเนเธอร์แลนด์นะครับ AIVD แถลงนะครับว่าหน่วยงานสามารถทำลายแผนจรกรรมของรัสเซียที่มีเป้าหมายในศารอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ที่กำลังสอบสวนคดีอาชากรรมที่รัสเซียเป็นผู้ก่อในยูเครนโดยที่ผู้ที่ถูกจับปลอมตัวเป็นเด็กฝึกง,งานชาวบราซิล ในเชิงงานวิะห์ขณะนี้นะครับต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกากาลังเผชิญกับปัญหาราคาน้ํามันนะครับที่พุ่งสูงขึ้นและก็ตอนนี้การแก้ปัญหาอัตราเงินเฟอ้อของสหรัฐอเมริกาธนาคารกลางหรือเฟดนะครับก็ได้ทําการแก้ไขนะครับด้วยการขึ้นอัตราดอกเบีย้ยสูงที่สุดในรอบสองทศวรรษหรือประมาณ30ปีเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามเกมตอนนี้น่าสนใจฮะอัสเซเียใช้วิธีการจะหยุดจ่ายก๊าสทั้งหมดให้ฝั่งสหภาพยุโรป ในขณะที่ประชาชนฝั่งสาภาพยุโรปกําลังเดือดร้อนจากปัญหาของสงครามนะครับเรื่องของอุปทานอาหารกําลังจะเป็นประเด็นสําคัญเพราะว่าตอนนี้แม้กระทั่งปุ๋ยต้องอาศัยจากรัสเซียนะครับอาหารต่างๆต้องอาศัยรัสเซียเป็นสําคัญประกอบกับฝั่งสาภาพยุโรปกําลังเผชิญเข้าสู่หน้าหนาวและหนาวจัดนะครับเรื่องกา๊าซจึงจะส่งผลต่อการเป็นอยู่ของประชาชนและประชากรของฝั่งสหภาพยุโรป ในเชิงงานสังเคราะห์ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับการเสียเปรียบของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้สหรัฐอเมริกาจะแก้เกมด้วยการที่จะพยายามลดราคาน้ํามันในภายในประเทศให้ต่าลงาดดกนานเด,เดีวกาประธานธิบดโจเบเดยนก็จะเดินสายนะครับไปยังตะวันออกกลางโดยเฉพาะฝั่งซาอุดีอาระเบีย นะครเพื่อเจราจากับกลุ่ม OPEC p l u s นะครับที่มีซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำเพื่อขอลดราคาน้ำมันให้ต่ำลงขณะเดียวกันรัเสเซียก็ย้อนกลับนะครับหลังจากที่ใครจะซื้อพลังงานของรัเสเซียต้องเป็นเงินรูเบิลหลายประเทศยอมหลายประเทศไม่ยอมกล่าวนี้สิ่งที่น่าเจ็บปวดและกลยุทธ์ของวาลาดาิเมียปูตินเจ็บแสบมากกว่านะดยการวางกลยุทธ์นะครับส่งสัญญาณทางการเมือง แล้วก็บอกว่าก๊าซปลอมหรือ,อบริษัทที่ขายก๊าซของรัสเซียนั้นจะปิดซ่อมบำรุงทําให้ฝั่งสาภาพยุโรปจะไม่มีพลังงานนะครับแน่นอนฮะจะส่งผลกระทบอย่างมากในวงกว้างซึ่งตอนนี้ต้องทําต้องยอมรับนะครับว่าการทําโพลล่าสุดประชาชนฝั่งสาภาพยุโรปไม่สนแล้วว่ายูเครนจะอยู่ได้ไม่ได้ยูเครนจะอยู่จะไปนะครับซึ่งตอนนี้ สนอย่างเดียวพวกเขากำลังได้รับความเดือดร้อนจากสงครามที่ยาวนานตั้งแต่24กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากสงครามที่ยาวนานลนักษณะดังกล่าวนะครับส่งผลทำให้อัตราเงินเฟอ้อนะครับราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นประกอบกับความอดอยากที่กำลังเกิดขึ้นในฝั่งของสาภาพยุโรปเกมนี้แสบเผ็ดนะเกมนี้สำคัญเลยทีเดียวจับตามองให้ดีสหรัฐอเมริกาก็ดิ้นอย่างหนักในเฮือกสุดท้าย เพื่อที่จะเอาตัวรอดในช่วงวิกฤตเวลานี้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับ